นั่นไปเอาอันไป
ไป
เอาไปเที่ยวเล่ามันไปเย็ดที่ผมหนอง
ขี่รถกัน
อ๋อก็ว่า ถามก็ว่าเอาง่ายแค่หรอกคือว่าเพื่อ สารกวางเพื่อ ข้ามเล่าวะ
อ๋อเดี๋ยวเราทำบัตรผ่านแดนก่อนนะครับ <laughs> หนึ่งคนต่อหนึ่งคิว
ไปได้แต่ต้องให้ทัวร์พาไป ทัวร์พาไปเขาจะมีตำรวจ
ได้มาแล้วครับ คนละ30 บาท30 บาทก็เอาใบนี้ไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ด่านกัน
ไว้ยังเป็นตึ๊บ
หลังจากที่ลงรถมา ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็เดินมา ก็กดเงิน จาก2ตู้นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปแลกเงินที่ฝั่งลาวนะครับเป็นเงินกีบนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูว่าเรทของเงินไทยเนี่ย ได้เท่าไหร่นะครับแลกเป็นเงินกีบ ถ่ายเอกสารเสร็จแล้วเราก็ นี่เลย แต่เขาห้ามใช้กล้องข้างในนะครับเดี๋ยวผมก็ไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาซื้อ ตั๋วตรงนี้นะคนละ30 บาท
แล้วฝากเงินขึ้นไปแล้วเด้อ
ไปนู่น ขึ้นรถก่อนนะครับ นอประสิทธิ์โชคทรานสปอร์ตทรานฟอร์เมอร์ป่ะ ทรานสปอร์ตครับ ขึ้นรถก่อนนะครับ ร้อนหน่อย นี่ก็เดินข้ามฝั่งมานะข้างหลัง เดินมา สรุปก็ เดินข้ามฝั่งมาที่
เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยไม่เหมือนเดิม
ก๊อปปี้
เปลี่ยนใหม่หมด
คือตรงนี้ ต้องเดินข้ามฝั่งจากตรงนู้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ ต้องถ่ายเอกสารของฝั่งนี้ ก็ถ่ายเอกสารอีก ตกคนละ10 บาทนะ ก็มาที่สแตมป์ตู้นะครับเพราะว่า อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้พาสปอร์ต วัคซีนฉีดแล้วครับ ใบ ไม่มีใบเลย ไม่มีใบเลยครับ
เดี๋ยวยังไรแค่50 บาทเอาอยู่ คนละ50 บาท คนละ50 บาทพอ <laughs> ไปเที่ยวดูยุ่งไม่เคยไป อันที่มาเข้าไทยเอกสารไปแล้วมันลืมออกมา เหมือนจะมีทางออกที่ดี
เอาง่ายๆจังซี่ทางออกคือจะเอาตังค์ใช่ไหม เมื่อกี้บอกคนละ 50 น่าจะให้
ร้อยนะคนละร้อย
คนละ50 กีบ สองคน100 กีบ
ไปส่งถึงที่เมืองเลยสองแถวน่ะ
ว่าเป็นยังจ้า
คนละ150 บาท
อันนี้แสนเนาะหนึ่ง
ใบละแสนเท่านั้น
สอง ใบละแสนแสนสองแสน
ใบละแสนใบละแสนใบละแสนมีแต่ใบ 50,000นั่น
สาม สี่
มีใบเดียวอยู่
ห้า หกเจ็ด แปด
เดี๋ยวก็ stop แล้วก็เดี๋ยวแลกเงินเสร็จแล้วนะ รอรถเมล์ตรงนี้นะครับ มัวแต่ชุลมุนนะฮะ ไม่รู้หมวกหล่นตอนไหน เดี๋ยวดูก่อน อ๋อสรุปไม่ได้ เลยหมวกแต่ ก็จะมีแท็กซี่มีสามล้อมีรถตู้อะไรเยอะอยู่นะครับ ถ้าใครจะ ใช้บริการนะ ก็เห็นเมื่อกี้ว่า150 200 300ประมาณเนี้ย แต่ถ้าไม่รีบก็มานั่งรถตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนู้นนะครับเรามาจากตรงนู้นนะครับก็มี ทำบัตรทำอะไรนะครับ ก็เสีย ตรงถ่ายเอกสาร10 บาท คนละ10 บาท เราข้ามมา ตรวจ ตรงที่จุดที่สอง ถ่ายเอกสารแล้วก็มาจุดที่สองเสร็จจุดที่สองถามหา ไอ้ โควิดอะพวกแอปจะดูว่าเราโควิดไหมจริงๆแล้วผมไม่รู้นะแต่ผมว่ามัน หาเรื่องเก็บเงินมากกว่า เพราะว่าตรงนั้น เสีย เมื่อกี้เรียกว่าเหมือนกับจะช่วยแต่เก็บ คนละ100นะฮะก็ต่อเหลือคนละ50ไม่รู้ว่าใครยังไงบ้างฮะ เสร็จแล้วก็ ตรงนั้นเสร็จแล้วก็เดินมาตู้สุดท้ายตู้สีน้ำเงินนะครับ ก็เสียอีก คนละ40นะฮะ40เสร็จแล้วก็ มีกลุ่มแท็กซี่กลุ่มรถตู้แหละครับก็ถ้าใครสะดวกให้เขาไปส่งก็ เหมาอ่ะ150 200 300นะครับแต่ถ้าใครไม่รีบนะครับก็เดินมาเลยนะปุ๊บ ก็มารอตรงนี้ เป็นจุดรถเมล์ฮะป้ายจุดรถเมล์ก็ไม่ได้ไกลกันมากนะตรงนี้ ห่างจากตรงนั้น เอารถนี้ไปสถานีรถไฟ เดี๋ยวเรารออีก ไป ตลาดเช้า คนละ12,000 กีบ
อ๋อ12,000เหรอ เป็นเท่าไหร่อ่ะ12,000เป็น 24,000เหรอ
ก็ 24,000ครับพี่รถเมล์
ลุงจอดวนเวียนง่ายดีนะ
น้องบอกให้ไปขอ
ตัวนี้วะ
บอกขอเสี่ยวยังเป้าสั่นลูกได้ห่างบอน ลูกสาวเมียสิเสียคำเท่า บัว
มา
กว่านี้ได้ บอก อยากให้ ถ้าหากกันแท้
ไปใส่ครับ ไปโรงแรมเขาเจ้า
ยังครับ
ไปก็ได้นะครับ ไปเล่นโก ครับโรงแรมที่ ถ่ายได้เลยเอาไปสามารถเลย
ไม่ใช่ว่าเดินรีบเดินออกมาเหมือนรู้ทางไม่ใช่นะ หล
คนถาม
บสามล้อ หลบสามล้อครับวินมอเตอร์ไซค์ถามเยอะเกิน คนต้องลงมาเดินบนถนน เพราะว่า
รถต้องอยู่ข้างบน
เพราะว่า
เออ
รถมาอยู่บนฟุตบาทหมด บางทีก็พอมีทางให้เดินได้อยู่ วัดอย่างนอ
ที่วัดอะไรอ่ะวัดถ้ำยอด
อ่าน วัดดาราม
ราชวราราม อุ้ย
วัดเก้ายอดนี่
ไหน
วัดเก้ายอดลาดชัดวนาราม
ราชว
ถูกไหม
ไม่รู้
เพื่อนๆว่าถูกไหม ผมว่าผมอ่านถูกอยู่นะ ฟ้าตรงนั้นมืดนิดนึง แต่ตรงนี้สว่าง
ฮัลโหล
นก
ยังไม่ใหม่เห็นไม่ เรือนรับแขกหอคำ
ตรงนู้นก็เป็น อันนู้นริมโขงอยู่นู้นนะครับริมโขงอยู่ข้ามไปก็เป็นฝั่งไทย แต่ไม่มีที่ข้ามเด้อ แต่เป็นตลาดนัด เล็กๆนะครับ อันนี้เป็น ก็คล้ายๆเหมือนสวนสาธารณะนิดๆเดี๋ยวเรา จะเดินในนี้เพราะว่ามัน ไม่ร้อนฮะ ก็ที่เดิมครับเรือนเฮือนรับ หรือเฮือนรับรองอะไรเฮือนเนี่ย อะไรสักอย่างเนี่ย ข้างนอกโอ้ ต้นไทรนี้ใหญ่มาก ใหญ่อยู่นะดู ใหญ่นี้ ต้นใหญ่มาก แม่น้ำโขงตรงนี้ ไปดูว่าของในบิ๊กซีลาวมีอะไรเปล่า
สวก
9,000
สวก
28,000 เท่าไหร่วะ60 บาทมั้ง ใช่ไหม น้ำเปล่า กินอะไรดี 4,000 5,500 เบียร์ลาว ขวดเล็ก 9,000
ไปทั้งหมดเท่าไหร่
ลองหน่อยดี
ฝนตกซุมื้ออยู่บ่
อ่ะจบไหมตรงนี้เหรอ
เดินไปขี่ไปจะเดินไปจุดไปก็
เฮือนพัก อ่านไม่ออก สปอร์ต เฮือนพักสปอร์ต
ตอนนั้นชั้นสี่ดิฉันไปชั้นสองเขารู้ว่าพี่ปวดเข่าหรือเปล่า
ชั้นสอง ถ้าเรทบาทละ485ก็ตก414 บาทนะครับ ออกมาติดถนนนะ
โอ้ย มันก็ได้อยู่
ทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า
ไม่มี ไม่มีเลย
ทาสีใหม่ คล้ายๆเดิม ทาสีใหม่แอร์โหย ทาสีทับแอร์เลยโหด
ก็ต้องอย่างนี้แหละอยากให้แอร์ดูใหม่ก็ต้องอย่างนี้
โหดมาก
นะคะของเราเพื่อน
วิธีโหลดแผนที่ออฟไลน์ก็กดเข้าไป ที่นี่นะครับ กดไปที่แผนที่เสร็จแล้วก็กดไปที่นี่นะครับ รูป โปรไฟล์ของตัวเองนะครับปุ๊บเสร็จแล้วก็ เลื่อนไปนะครับมันจะมี แผนที่ออฟไลน์นะครับ กดไปปุ๊บ เสร็จแล้วก็กดนี่นะครับเลือกแผนที่ของคุณเองนะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนเราจะไป อยากใช้แผนที่ออฟไลน์ตรงไหนนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดแค่นี้นะครับ กดดาวน์โหลดแล้วก็รอพอดาวน์โหลดเสร็จก็เนี่ยครับเราก็กดใช้ได้เลย แผนที่ออฟไลน์ เนี่ยครับ โอเคนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงนะ ซ้ายมีตลาดนัดแล้วฮะเดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูกัน
ตัวนี้ได้สั่ง แต่เป็นสีขาวเว้ย สีขาวมันเบิด มีละ300,000
อันนี้ก็ไม่มีป้ายเลยไม่รู้ราคา
มีเหยียบหลังด้วย เบาดีอ่ะ อันนี้เหรอที่ถูกๆอ่ะ
ใช่ คอนโดดิ
อืม Green Resident คอนโด
ฝั่งนู้น
ฝั่งนั้นนะตรงไปท่าบ่อสีเชียงใหม่
ฝั่งไทยนะครับ แถวท่าบ่อเนาะ
ท่าบ่อสีเชียงใหม่สังคมประมาณนั้น
อาทิตย์จ้าเลย ลงข้างล่างดีว่าไม่ไหว เราก็เดินมาจากที่พักตรงนู้นนะครับ มาถึงร้านที่เราจะมานั่งแล้วเมื่อกี้ตึกที่เราถ่ายเมื่อกี้ฮะ ก็เจอสามแยก ร้านนี้แหละครับสามแยกปากป่าสัก โอเคนะ นั่งข้างบนดีกว่า
กลัวมันจะไม่ว่าง
เนาะ เดี๋ยวเย็นมาไม่รู้จะว่างหรือเปล่า ถ้าใครขี้เกียจเดินก็นั่งสามล้อมาก็ได้นะบอกของกันที่นี่ฮะสามแยกปากป่าสัก ไป นี่ไหม นะเดี๋ยว เปิดเพลงอาจจะติดลิขสิทธิ์ บรรยากาศดี ห้ามถ่ายราคาให้ดูนะ ตรงไหนก็สต็อปเอานะครับ อะไรนะต้มกระดูก ยำรวมแล้วก็ข้าวผัดจานใหญ่ ขออนุญาตกินก่อนครับ
พ่อแม่ยังไม่ลงมา
บรรยากาศยามเย็น ในรอบค่ำประมาณใกล้จะ3 ทุ่มละ7 นาที ก็ โอเคนะเป็นเมืองที่ มีอะไรให้เดินเยอะเลย น่าไป
นั่นเลย
เราไปทางนี้ดีกว่ามั้งเนี่ยเกียวริคุ
เดี๋ยว
ชาใช่ไหม
ตัวนี้15,000อยู่นี่ที่ว่าไหน
40 บาท กว่า อะไรอ่ะ
เปรี้ยว
ขายที่4 ขวด 13,000เฮ้ยอ๋อกระป๋อง 13,000 บาทอันนี้80 บาท วันนี้คนเยอะ
พวกกระจกทำไง
บรรยากาศยามค่ำคืนณเวลา 3 ทุ่ม 46 นาทีนะจ๊ะ สวนเด็กเล่น เมืองลาว มาเช่าจักรยานนะ
มันมาหมุนอยู่ไหนวะ
15,000ก็มาถ้วยซุปมาเลย กินหมดอยู่
อืม
แล้วก็มาแวะ ร้านกาแฟ